ค่ะแม่แม่ FC แฟนคลับน้องลีโออาทิตย์โสดา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณย่าของหลานสตอรี่นะคะ แอดย่าดูดูนะคะ ดูลูกชายนะ เหมือนตอนเนี้ยล่าสุดนี่ค่ะ แสดงลิเกเนี่ย น้องเขาสุดยอดจริง ๆ นะคะ โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ซันนะคะ หลายคนบอกว่าอยากให้พี่ซันเอาน้องรีโอไปแสดงบ่อยๆนะคะ ถามว่า อืม ผลตอบรับออกมาดีนี่เป็นครั้งแรกนะ ครั้งต่อไปคนยิ่งจะเข้าซื้อดูเยอะมากเลยนะ วันนั้นแอดย่าเป็นวันเสาร์ไม่ได้ซื้อไปดู เดี๋ยวเราหลายคนบอกว่าอยากเห็นคลิปเต็มๆนะคะ คลิปเต็มๆต้องรอยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะเนาะรอจากช่องยุ้งข้าวเรคคอร์ดมาก่อนนะคะ เสียงเสียงรถเสียงเปิดกระจกน่าจะดังเนาะ เพราะว่าแอร์แอร์ไม่ค่อยดีนะคะ ดีอยู่มันมันมีกลิ่นนะคะแอดย่าก็เลยไม่เปิดนะคะ เสียงเสียงเสียงจะดังนะคะ คือหลายคนบอกว่าอยากให้พี่ชันเอาน้องนะคะรีโอน้องแก้มไปแสดงบ่อยๆไงโอ้ยสวยหล่อมากเลยทั้งสองเลยน่ารักมาก ผลตอบรับออกมาดีนี่เป็นครั้งแรกถ้าครั้งต่อไปนะคะเนาะ ก็คงจะ มีคนเข้าซื้อดูถ้าไม่ตรงกับเสาร์อาทิตย์แอดย่าก็จะซื้อตรงเสาร์นะวันที่แอดย่าขายของแอดย่าไม่มีเวลาดูนะคะ ก็ช่วงไลฟ์สดเนาะ เป็นกลุ่มปิดโอ้สุดยอดมากเลยนะคะ น่ารักนะคะแม่ๆหลายคนบอกว่าน้องรีโอแสดงได้ดีมากร้องรำได้ดีพี่แก้มก็สวยมากเลยนะนะคะ ร้องก็ ถือว่าใช้ได้แต่น้องลีโอนี่มีประสบการณ์กว่าเพราะน้องลีโอเขาซ้อมเป็นลิเกตั้งแต่ตัวเขาเด็กโน่นนะคะ <laughs> น่ารักมากนะอุ้ยแล้วก็แต่งตัวแล้วหล่อหล่อแล้วเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วหล่อมากนะคะหล่อมากมายเลยนะคะ ลูกชายลีโอนะคะ หล่อจริงๆค่ะพ่อพ่อแม่แม่เอ้ย หล่อผุดๆเลย <laughs> พี่แก้มก็สวยสวยนะสวยทั้งสวยทั้งหล่อนะโอ้ยอัญญาดูไปยิ้มไปยิ้มไม่หุบเลยนะ ยิ้มจนปากจะถึงรูหู <laughs> โอ้ยดูนะ ตลกมากเลย เดี๋ยวเราดูคลิปเต็มๆเนาะตอนที่น้องร้องเพลงอันน่ะค่ะ คนของใจแล้วก็พี่เขาเอาอันนั้นมาซับนะ แล้วก็แบบเต้นด้วยนะโอ้ยสนุกนะโอ้ยนะ สุดยอดมากเลยมาถูกทางมากเลย น้องลีโอเป็นปีทองของลูกชายเป็น เขาเรียกว่าปีทองของเสือน้อยของเราจริง ๆ นะคะพ่อพ่อแม่แม่สุดยอดนะคะ เยี่ยมมากเลย ดูยังไงก็หัวเราะนะคะน่ารัก <laughs> แอดย่าหัวเราะมากๆเลยโอ้เราไปเส้นนอกดีดีกว่าทรายมูลเราไปเส้นบายพาสดีกว่านะคะเนาะออกบายพาสข้างนอกนี่นะคะ บายพาสข้างนอกนี่ไปทรายมูลโน่นนะคะเนาะ ไปในเมืองมันรถติดนะจ๊ะ ไปเส้นบายพาสดีกว่า เริ่มติดแล้วเส้นบายพาสเอ้ายังไม่ถึงบายพาสอ่ะ อ๋อ เส้นบายพาสนี่นะทางนี้นะคะ ทรายมูลทรายมูล ไฟเขียวเขียวมีไหนละยาวจังเลย ทันหรือเปล่าทันไหมทันไหม ไฟแดงไฟแดง โอ้ยดูจนไม่หลับไม่นอนนะคะ <laughs> หัวเราะนะคะอ้าวทันยุทันยุทันยุกระปีบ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  <laughs> สนุกมากเลยอ่ะหัวเราะจนแบบ ฮามากเลยนะคะน่ารักเนาะดีใจนะคะลูกชายน่ารัก น่ารักจริงๆ แอดย่านะประทับใจนะสักวันต้องได้ไปได้เจออีกนะไว้วันเกิดของน้องลีโอปีหน้าดีกว่าไหมหรือว่าวันเกิดแม่เพนก็ไม่นานแล้วนะวันเกิดแม่เพนเดือนไหนนะ เดี๋ยวซ่อมรถก่อนนะคะหาตังก่อนนะจ๊ะ <laughs> หาตังก่อนหาตังก่อนว่าวันเกิดแม่เพนวันเกิดแม่เพนเดี๋ยวดูวันเกิดแม่เพนเดือนไหนนะ <laughs> วันเกิดลูกลีโอนะคะเนาะ โอ้ยสนุกสนานมากเลย วันสำคัญนะคะ ของลูกๆนะคะ ต้องหาเงินหางบก่อนนะคะไปทุกที่แอดย่าอยากไปนะคะ หาลูกทุกคนเลยวันนั้นจะไปนะคะที่เชียงใหม่ไปหาน้องนะคะเขาก็โอ้ฝนมันตกน้ำนองเนี่ยเนาะน้ำนองน้ำนองน้ำท่วมนะคะ ตอนนี้แต่แถวนี้ไม่ท่วมนะคะเชียงรายมันกว้างเนาะมีหลายมีสิบแปดอำเภอนะคะ หลายคนก็เป็นห่วงบอกว่าน้ำท่วมบ้านคุณย่าไหมนะคะ น่ารักมากๆเลย <laughs> น่ารักผุดๆเลย ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดติดตามช่องแอดคุณย่าของหลานสตอรี่นะคะขอบคุณจริงๆนะคะ ดูไปอุ้ยนะคะ ว่างก็จะดูดูนะคะคลิปนี้แอดย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้